ผมอยากใช้คำพูดว่า กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง ทำทีเรียกร้องประชาธิปไตย เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่สวครับท่านประธาน
ท่านเป็นรอยด่างของระบอบประชาธิปไตยอยู่นะครับ ถ้าท่านรู้ตัวท่านลาออกแล้วก็ ไปให้สัมภาษณ์ไปอะไรผมเห็นด้วยนะครับสนับสนุนท่าน
เรื่องปิดสวิตช์สว ที่บางท่านได้กล่าวไปแล้ว ผมขอเรียนต่อท่านประธาน และกับพี่น้องประชาชนว่า ผมเองนั้นยืนหยัดมาตั้งแต่ต้น ว่าสนับสนุน ในการตัดมาตรานี้ และก็จะสนับสนุนในการโหวต เกี่ยวกับการตัดอำนาจสวในเรื่องนี้ แต่เรื่องนี้ผมอยากจะกราบเรียนต่อท่านประธานว่าสสหลายท่านที่เสนอมาพรรคการเมืองที่เสมอมานั้น ผมอยากใช้คำพูดว่า กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง ทำทีเรียกร้องประชาธิปไตย เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่สวครับท่านประธาน ส่วนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสิทธิเสรีภาพหรือเรื่อง ยุทธศาสตร์ชาติอะไรก็แล้วแต่ที่มีหลายท่านอภิปรายไปแล้ว ผมถือว่าเป็นเรื่องเครื่องเคียงของการเสนอกฎหมายในครั้งนี้ ถ้าจะพูดตามคำกลอนของสุนทรภู่ก็ใช้คำว่า อันพริกไทยใบชีเหมือนสีกา ต้องโรยหน้ากันเสียหน่อยให้อร่อยใจความจริงนั้นจะมีการเพิ่มหรือไม่เพิ่ม จะแก้หรือไม่แก้ ผมว่าเรื่องเหล่านี้ มีอยู่ในรัฐธรรมนูญและมีอยู่ในกฎหมายลูกในหลายๆเรื่องอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมจะไม่พูดถึงมากนัก ผมขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธานว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ ผมเห็นว่า เป็นเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมือง เป็นเรื่องของการเอาชนะคะคานทันทางการเมือง ไม่ใช่เรื่องของประชาชนสักเท่าไหร่ เป้าใหญ่ครับท่านประธาน คือระบบ เลือกตั้ง แพ้ชนะกันทางการเมือง มองไปว่าใครจะได้สสมากกว่ากัน มองถึงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในครั้งหน้า รัฐธรรมนูญปีหกสิบนะปีหกสิบฉบับปัจจุบันเนี่ย ในเรื่องระบบเลือกตั้งและระบบพรรคการเมืองนั้น เขาต้องการให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมทางการเมือง ประชาชนเป็นเจ้าของพรรคครับท่านประธาน มีส่วนในการร่วมบริหารพรรค มีส่วนร่วมคัดคนลงสมัครรับเลือกตั้งครับ ที่สำคัญ เท่านั้นไม่พอครับ มีส่วนร่วมในการออกสตังค์เป็นค่าใช้จ่ายของพรรคการเมืองครับ ทุกคะแนนของประชาชนทุกคน มีราคามีความหมายไม่ทิ้งน้ำครับท่านประธาน ทำให้ประชาชนมีโอกาสได้คนรุ่นใหม่ได้พรรคการเมืองใหม่ๆ แต่ตามกฎหมายที่เสนอนี่ครับท่านประธานที่เสนอแก้กันเนี่ย ผมจึงกราบเรียนว่า พรรคเล็กพรรคน้อยจะหายไป พรรคใหญ่ๆทุนหนาๆจะพังอาจ ลดบทบาทภาคประชาชนตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบไปอย่างสิ้นซากครับท่านประธาน นายทุนพรรคจะครอบงำพรรคครับ คนมีเงินมีอำนาจ จะมีบทบาททางการเมือง พรรคการเมืองต่อไปนี้ครับท่านประธานจะเป็นเสมือนบริษัทครับ ลูกพรรคสสนั้นจะเป็นเพียงพนักงานบริษัทอย่างที่เราเคยกล่าวหากัน ธุรกิจการเมืองจะกลับมาอีกแล้วครับท่านประธาน เรากำลังปิดสวิตช์คนเล็กคนน้อยคนยากคนจนคนด้อยโอกาส ที่จะเข้ามามีบทบาททางการเมืองครับท่านประธาน จะไปปรับจะไปแก้กันอย่างไรผมไม่ว่า แต่ในเรื่องนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า เป็นการทำเพื่อ การเมืองเอาชนะกันทางการเมืองมากกว่าประโยชน์ของประชาชน นี่เป็นประเด็นแรกที่ผมให้ข้อสังเกต
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธาน ตามข้อบังคับที่ห้าครับ
ว่าไงครับ
เพราะว่าผู้อภิปรายเนี่ยกำลังเสียดสี สมาชิกรัฐสภานะครับ ผมเห็นด้วยกับการอภิปรายของท่านนะครับ และกับการให้สัมภาษณ์ในสื่อของท่านผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ ผมอยากให้ท่านเนี่ยทำตามสิ่งที่ท่านแสดง ในการให้สัมภาษณ์ในการอภิปรายครั้งนี้ แสดงการลาออกจากการเป็นวุฒิสมาชิกเพื่อไม่เกิดรอยด่างในระบอบประชาธิปไตย ขณะนี้ท่านเป็นรอยด่างของระบอบประชาธิปไตยอยู่นะครับ ถ้าท่านรู้ตัวท่านลาออกแล้วก็ ไปให้สัมภาษณ์ไปอะไรผมเห็นด้วยนะครับสนับสนุนท่าน
ครับ คงพอแล้ว
นั้น ท่านประธานต้องควบคุมไม่ให้เสียดสีสมาชิกรัฐสภา
ครับ
เอาดีใส่ตัวไม่ได้นะครับ
ท่านท่านนั่งลงก่อนเดี๋ยวก็จะ